เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่นะครับ ในวันนี้เราแนะนำหลักสูตรการอบรมนะครับสำหรับการเรียนในส่วนของหัวข้อการ ซ่อมบำรุงรักษายานยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ยานยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างจะมีบทบาทใน ชีวิตประจำวันและก็เข้ามาสู่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ นั้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้สำหรับ การตรวจเช็คซ่อมนะครับ ในส่วนของช่างก็ดีแล้วก็ผู้ใช้รถก็ดีนะครับ ก็มีคอร์สในการเรียนนะครับ ประมาณสัก300กว่าชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการเรียนเสาร์อาทิตย์ในนี้ก็เป็นในส่วนของรุ่นที่2นะครับ หลังจากเรียนรู้ในส่วนของยานยนต์สมัยใหม่ แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าความรู้เบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็มาสามารถมาลงคอร์สการอบรมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้น ลิงก์ขึ้นสแกนไว้ให้นะครับ ภาพก็สามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็ไปสแกนลงทะเบียนกันได้ ใครที่มีความสนใจนะครับ